หลายคนกลุ้มใจกับปัญหาฝ้าหนาหน้าหมองและจุดดำฝังลึก แต่ไม่กล้าใช้ยารักษาฝ้าเพราะค่อนข้างอันตรายและเสี่ยงผิวเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำเผื่อใครยังไม่รู้เดี๋ยวนี้เขามีสกินแคร์ที่ช่วยลดฝ้าโดยที่ประสิทธิภาพพอๆกับยารักษาฝ้าแล้วนะ จากงานวิจัยพบว่า Tranexamic Acid สามารถช่วยรักษาฝ้าได้ และจะยิ่ง effective มากขึ้นถ้านำสารตัวนี้มาทำเป็นเวชสำอาง คือผสมเข้ากับสารบำรุงผิวตัวอื่น เช่น niacinamide ไฮยา อย่าง Vichy Lift Active B3 Serum ขวดนี้มีทั้ง Tranexamic Acid ที่ช่วยยับยั้งการก่อตัวของจุดด่างดำ มีผลวิจัยทางคลินิกรับรองว่าสามารถช่วยลดเลือนฝ้าได้ เมื่อใช้ควบคู่กับกันแดดของ Vichy ในระยะเวลา 3 เดือน และยังมีส่วนผสมของ niacinamide 5% ช่วยลดรอยดำปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ ascorbyl glucoside ต้านอนุมูลอิสระ ลดการสร้างเม็ดสี และ glycolic acid ช่วยผลัดเซลล์ผิว ให้ดูกระจ่างใสเรียบเนียน แค่นี้ก็ช่วยตัดวงจรจุดด่างดำไปได้ 70%แล้วนะ แต่ถ้าอยากให้ผิวดูอ่อนเยาว์อยู่กับเราไปนานๆ จะแนะนำให้ใช้คู่กับ antioxidant อย่างวิซีเซรั่มของ Vichy ร่วมด้วย ตัวนี้เป็น pure วิตามินซี 15%ที่เน้นเรื่องผิวกระจ่างใสมีออร่า และช่วยลดริ้วรอยเล็กๆ ได้ เนื้อเซรั่มเขาจะเหลวๆ ซึมง่ายเบาผิวทั้งคู่ เพราะงั้นสามารถทาต่อกันได้เลย โดยลง B3 ก่อนแล้วตามด้วยวิซีสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น ที่สำคัญเขาเป็นสูตร hypoallergenic ที่อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ใครมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำฝังลึก แนะนำให้ลองคู่นี้เลย